เนี่ยค่ะสีแจ่มมากอันนี้เสวตโลหิตนะคะข้างๆกันอันนี้จะเป็นสาวโพธารามนะคะสาวโพธารามจะเป็นไม้กัดสีนะคะตอนเด็กจะเป็นสีเขียวแล้วก็อันนี้จะเป็นพระรามนะคะพระราม นี่ค่ะอันนี้จะเป็นบัวแก้วนะคะบัวแก้วนี้จะเปิดด่างมาด้วยนะคะเป็นไม้ใบกลมถ้วยนะคะออกสีหวานๆชมพูนะคะใครสนใจนะคะบัวแก้วต้นนี้นะคะมีหัวแล้วขออยู่ที่ราคา150 บาทนะคะอันนี้เขามีหัวน้อยๆแล้วนะคะไม้นอกตู้ค่ะนางเรไรนะคะวันนี้มีมาแบ่ง1กระถางนะคะเป็น2หน่อนะคะในกระถางนี้ใครสนใจขออยู่ที่ราคา80 บาทนะคะนางเรไรได้ไปคุ้มมากเลยนะคะตัวนี้นี่ค่ะสีออกชมพูนะคะอันนี้เสวตโลหิตนะคะโทนออกชมพูชมพู ใครสนใจนะคะเสวตโลหิตหนูขออยู่ที่ราคา100 บาทนะคะตัวนี้โตใบชมพูสวยมากนะคะที่หนูถ่ายให้ชมในคลิปเมื่อวานนี้นะคะต้นแม่เขานี่ค่ะนี้มหาชัยนะคะมีหัวแบบนี้นะคะหัวโตเลยขออยู่ที่ราคา200 บาทนะคะสำหรับมหาชัยเป็นเขียวป้ายชมพูนะคะอันนี้ป้ายเยอะมากเลยนะคะ1หัวนะคะ200 บาทค่ะอันนี้นะคะมีชื่อว่าปิ่นปทุมนะคะปิ่นปทุมขออยู่ที่ราคาหัวนี้เอาไป60 บาทละกันนะคะป้ายสวยเป็นไม้เก่าหายากนะคะอันนี้นางรากสดแผงแดงนะคะแผงแดงสวยมากเลยอันนี้ขอหัวละ70 บาทนะคะนางรากสดแผงแดงค่ะต่อไปอันนี้จะเป็น ขวัญดาวนะคะท่านใดรออยู่ขวัญดาวนี่กัดสีสวยมากนะคะเวลาโตขึ้นเดี๋ยวยังไงหนูเอาต้นแม่ให้ชมนะคะมีหัวแล้วแบบนี้นะคะขออยู่ที่ราคา70 บาทนะคะขวัญดาวอันนี้จะเป็นนาลีบุรพาแบบไม่ป้ายนะคะจะเห็นได้ว่าเขาจะกัดสีมาเลยนะคะเขาจะไม่ป้ายแต่ว่ากัดสีทั้งใบนะคะตัวนี้นะคะเป็นหัวใหญ่เลยนะคะนี่หัวติดกันนะคะเนี่ย ใครสนใจนะคะอันนี้หน่อก็เริ่มแทงขออยู่ที่ราคา150 บาทมีแบ่งหัวเดียวนะคะนาลีบุรพาแบบไม่ป้ายค่ะนี่ค่ะอันนี้จะเป็นพื้นขาวใบใหญ่นะคะแล้วก็จะมีเม็ดสีออกแดงมาด้วยนะคะนี่เนี่ยค่ะสวยมากนะคะใครสนใจขอต้นละ80 บาทวันนี้มีแบ่ง2หัวนะคะนี่หัวโตอยู่นะคะใบใหญ่ใครสนใจก็ต้นละ80นะคะมีแบ่ง วันนี้มีมาแบ่ง2ต้นนะคะเดี๋ยวถ้ามีสำรองยังไงหนูอัปเดตให้นะคะสายพันธุ์นี้เป็นลูกไม้ใบใหญ่ค่ะยักษ์กุเปลันนะคะอันนี้จะเป็นฟอร์มกระถาง4 นิ้วบ้างนะคะขออยู่ที่ราคา70 บาทนะคะยักษ์กุเปลันนี่ค่ะลายก็เริ่มขึ้นแล้วนะคะเขาจะกัดเม็ดนะคะไม้ตัวนี้อันนี้จะเป็น ยักษ์เหมือนกันเป็นยักษ์ตีเมฆฟอร์มกอเลยนะคะไม้หัวค่ะตัวนี้ขออยู่ที่ราคาต้นนี้เอาไป120 บาทนะคะ120 บาทยักษ์ตีเมฆฟอร์มกอนะคะเป็นไม้หัวค่ะ อันนี้จะเป็นศิลาเพชรนะคะศิลาเพชรฟอร์มนี้จะอยู่ที่ราคา80 บาทนะคะศิลาเพชรจะเป็นพื้นแดงเดี๋ยวจะมีเม็ดขึ้นนะคะทั่วใบเลยอันนี้จะเป็นฉัตรทินกรนะคะฉัตรทินกรเปิดด่างมาบ้างแล้วนะคะเป็นใบแป้นๆกลมๆนะคะอันนี้ขออยู่ที่ราคา150 บาทนะคะฟอร์มนี้ฉัตรทินกรค่ะสวยมากนี่ค่ะอันนี้จะเป็นลาดดำเนินนะคะอันนี้หนูจะมีแบ่งด้วยนะคะเป็นไม้หัวที่แบ่งนะคะหัวที่หนูส่งในที่นี้คือติดใบไปให้นะคะพี่ๆไม่ต้องกังวลว่าจะไม่ตรงสายพันธุ์นะคะเพราะว่าหนูมีใบการันตีไปให้กับหัวเลยติดใบไปด้วยเลยนะคะใครสนใจก็ราชดำเนินนี่ยังสามารถสั่งได้นะคะต้นละ40 บาทเดี๋ยวมีโอกาสหนูจะมาแบ่งไม้หัวอีกนะคะอันนี้จะเป็นสักกะนิมิตนะคะฟอร์มกออันนี้จะเป็นพระนางสุจิตตานะคะใบเริ่มกัดสีมาเรื่อยๆแล้วอันนี้นะคะไซส์4 นิ้วขออยู่ที่120 บาทนะคะพระนางสุจิตตาค่ะไก่อัมพันธ์นะคะตอนนี้หน้าเริ่มกัดมาแล้วนะคะแบบนี้ก็จะกัดลายแดงๆค่ะไก่อัมพันธ์ก็เป็นอีกไก่หนึ่งนะคะที่เป็นหนึ่งในตับไก่ที่หายากเหมือนกันนะคะไก่อัมพันธ์คือมันเป็นบอนเก่าด้วยนะคะตัวนี้ใครสนใจหนูขอต้นละ50 บาทเท่านั้นนะคะมีเหลืออีกประมาณน่าจะไล่หลายกระถางอยู่นะคะเพราะว่ามันเริ่มกัดกันมาแล้วตอนเด็กเขาจะพื้นออกเขียวแบบนี้ค่ะ พระยาพันวังนะคะพญาพันวังเดี๋ยวหนูจะพาไปชมแม่ค่ะเวลาโตเขาก็จะกัดแดงอันนี้เริ่มกัดมาบ้างแล้วนะคะอยู่ที่ต้นละ50 บาทนะคะพญาพันวังไซส์กระถาง4 นิ้วนะคะฟอร์มต้น4 นิ้วค่ะต้นเล็กนะคะจะเป็นไซส์เล็กสุดของที่สวนนะคะตัวนี้สีบุรีรัมย์นะคะไม้เก่าอันนี้คนละตัวกับจังหวัดบุรีรัมย์นะคะพี่ๆท่านใดอยากได้สีบุรีรัมย์หรือจังหวัดบุรีรัมย์แจ้งได้เลยนะคะมีทั้ง2ตัวนะคะถ้าสีบุรีรัมย์ใบจะออกประมาณนี้เรียวยาวนะคะ หูใบกว้างปลายใบแหลมนะคะขออยู่ที่ไซส์นี้ขอ50 บาทค่ะนี่นางสวาหะนะคะยกกันให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะเมื่อกี้ลืมหยิบให้ดูนะคะ ต้นละ60 บาทนะคะสำหรับนางสวาหะนี่เลี้ยงแถวกันมาสวยมากนะคะอันนี้มีชื่อว่าทกลพระเกียรตินะคะทกลพระเกียรติใครสนใจนะคะหนูแบ่งให้อยู่ที่เอาไปต้นละ100 บาทนะคะนี่ทกลพระเกียรติ นี่ค่ะเป็นพื้นขาวแล้วก็เม็ดแดงจุดๆนะคะโตใบใหญ่ค่ะตัวนี้นาคขนดหางนะคะไม้เก่าเม็ดขึ้นแล้วนะคะตัวนี้ขออยู่ที่ราคาเอาไป60 บาทนะคะเป็นไม้เก่าหายากแล้วนะคะนาคขนดหางนี่ค่ะ จูกัดเหลียงนะคะจูกัดเหลียงยังสั่งได้นะคะต้นละ40 บาทจะเป็นไม้โทนแดงค่ะตัวนี้นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นพรมฤาษีนะคะพรมฤาษีใครสนใจนะคะ จะอยู่ที่ต้นละเอาไป 60 บาทนะคะสำหรับพรมฤาษีค่ะ นางกิรินีนะคะ นางกิรินีเทวีตับนางสงกรานต์นะคะ ให้ไปอยู่ที่ราคา 35 บาทนะคะ ตัวนี้เป็นใบยาวเหมือนกันนะคะ เริ่มกัดมาแล้วด้วย อันนี้นางละครนะคะ จะเห็นได้ว่าเป็นกาบมีแข้งนะคะ ต้นละ 150 บาทนะคะสำหรับนางละครค่ะ สีสวยนะคะ ทรงใบเขาจะเป็นปลายใบแหลมแบบนี้นะคะ อันนี้ปีกกินรีนะคะไซส์ 60 บาท ใครสนใจก็ยังสามารถสั่งได้นะคะ ปีกกินรีเป็นไม้อมตะมากนะคะ ตัวนี้ก็จะสีออกแดงนะคะ ใบยาวค่ะ นี้เป็นเพชรเจ็ดสีนะคะ เป็นแบบด่างนะคะ แต่ว่าด่างไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ใครสนใจแบบนี้นะคะ ขออยู่ที่ราคา 50 บาทนะคะ เผื่อท่านใดอยากได้ที่เขาด่างไม่เยอะนะคะ เพราะว่าถ้าด่างเยอะก็อาจจะโตช้าหน่อยนะคะ แล้วแต่ชอบนะคะ ใครสนใจแบบไหนก็สามารถเลือกชมได้เลยนะคะเพชรเจ็ดสี นี่ค่ะ แต่เม็ดชมพูเริ่มขึ้นแล้วนะคะ เม็ดชมพูจะขึ้นทุกต้นเลยนะคะนี่อันนี้เป็นลูกไม้ผสมมิตรไมตรีนะคะ ยังมีแบ่งอยู่นะคะ สีเขาแจ่มมากนะคะ ตัวนี้ใครสนใจนะคะ ไซส์นี้จะอยู่ที่ราคา 70 บาทนะคะ 70 บาทนี่ค่ะ นี่ค่ะนี่เสน่ห์ดารา ถ้าแบบไม่ด่างจะเป็นแบบนี้นะคะ ตอนโตเขาก็จะมีเม็ดขึ้นนะคะ เม็ดจุดๆสีแดงนะคะ ขึ้นเต็มเลยนะคะ นอกจากนี้นะคะ ตรงพื้นเขียวปกติจะเป็นเขียวจุดใช่ไหมคะ ก็จะมีกัดแดงปะปลายด้วยนะคะ สีสวยค่ะตัวนี้เสน่ห์ดารานะคะ นี่ค่ะ ชมพูทั้งแถบเลยนะคะ ยาวไปจนถึงนู่นเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นจังหวัดนะคะ ตับจังหวัดนครปฐมนั่นเองนะคะ นครปฐมหนูแบ่งอยู่ที่ราคาต้นละ 35 บาทเท่านั้นนะคะนี่ค่ะ ฟอร์ม 4 นิ้วประมาณนี้นะคะ ใครสนใจก็สามารถลองสั่งไปเลี้ยงได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีออกชมพูชมพูเลยนะคะ 35 บาทค่ะนี่ค่ะอันนี้เป็นพญาพันวังนะคะ เวลาโตขึ้น ใครสนใจตอนนี้ก็มีแบ่ง 50 บาท เดี๋ยวหนูไปถ่ายไซส์ที่ส่งให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เจอไม้เก่าพอดีเลย มีเพชรพระอุมานะคะ นี่เป็นกระถาง6 นิ้วนะคะ อยู่คู่กับตัวนี้จะเป็นนายมั่นปืนยาวนะคะ เริ่มกัดสีมาแล้วกัดลายมาแล้วนะคะ ใครรับนะคะ หนูให้แพ็คคู่ไปเลยในกระถาง 6 นิ้วค่ะ ขออยู่ที่ราคากระถางนี้ขอราคา 220 บาทนะคะ 220 บาท เป็นเพชรพระอุมากับนายมั่นปืนยาวนะคะ นี่อันนี้ก็สวยนะคะ ใบนี้ค่ะเขาจะทิ้งใบนะคะ กับใบนี้แต่ว่าเดี๋ยวพี่ๆไปตัดออกได้เลยนะคะ ใครสนใจก็จะให้ไป2สายพันธุ์นะคะ ในกระถางจะมีอันนี้คือใบยาวนี่คือนางรากสดแผงแดงนะคะ นี่จะแผงใบยาวกับอันนี้จะเป็นจังหวัดขอนแก่นนะคะตับจังหวัดใครสนใจนะคะกระถางนี้หนูขออยู่ที่200 บาทนะคะ200 บาทสวยมากอันนี้ก็จะเป็นเพชรพระอุมานะคะเพชรพระอุมาสวยนะคะเพชรพระอุมายิ่งโตจะยิ่งกัดสวยนะคะเดี๋ยวหนูไปดูไม้ที่มีแบ่งให้นะคะตอนนี้พามาชมต้นแม่ก่อนนะคะอันนี้ รัตนสินนะคะรัตนสิน นี่ค่ะอันนี้กอใหญ่มากนะคะก็อันนี้คือรณพักนะคะยักษ์รณพักกอใหญ่จริงๆนะคะนี่หลายต้นมากเยอะมากนะคะนี่จนดินเก่าแล้วนะคะมีหัวแน่นอนนี่ใครสนใจนะคะกอนี้คือไม้นอกตู้แข็งแรงมากๆนะคะก็ขออยู่ที่กอนี้เอาไป370 บาทนะคะ370 บาทสำหรับยักษ์ลนพักฟอร์มกอนะคะมีหลายต้นค่ะเกิน4ต้นแน่นอนนะคะในกระถางเอาไปตั้งได้เลยนะคะทนค่ะตัวนี้เพราะว่านานแล้วนะคะนี่เลี้ยงมานานแล้วเหมือนกัน นี่อันนี้เป็นไม้ฟอร์มกอนะคะใครชื่นชอบไม้กอแบบว่าใหญ่ๆนะคะนี่กอเบลเลอร์เลยแน่นมากนะคะต้นแน่นมากนี่เลยนะคะวันนี้มีมาแบ่ง2กอนะคะเขามีชื่อว่าคังจินดานะคะคังจินดานี่ค่ะใครสนใจนะคะวันนี้หนูขออยู่ที่กอละ330 บาทนะคะคุ้มมากใครได้ไปเอาไปแยกก็ได้นะคะนี่ เยอะต้นเลยนะคะนี่ค่ะแล้วก็จะเป็นใบดกๆแบบนี้นะคะต้นละ330นะคะแยกได้หรือเอาไปตั้งฟอร์มกอเลยก็ได้นะคะนี่ค่ะ เท่ากันเลยนะคะวันนี้มีแบ่ง2กระถางเท่านั้นนะคะ330 บาทชื่อว่าคังจินดานะคะชื่อดีด้วยนี่ค่ะ อันนี้เทพอมฤตนะคะอันนี้เป็นฟอร์ม2ต้นคู่อยู่ในกระถาง6นิ้วนะคะใครสนใจต้นนี้ก็เริ่มกัดมาแล้วนะคะเอาไปทำกอได้ขออยู่ที่ราคากระถางนี้ขอ190นะคะ190 บาทนี่อันนี้ไก่มเหสวนนะคะไซส์นี้จะอยู่ที่ราคาเอาไป60 บาทนะคะอันนี้จะเป็นไม้แยกหน่อของพ่อนะคะใครสนใจก็สามารถสั่งได้นะคะอันนี้พ่อเขาแยกหน่อไว้ค่ะอันนี้เป็นชาละวันนะคะไซส์6นิ้วนี่ค่ะโตขึ้นมาอีกนะคะขออยู่ที่ราคา300 บาทนะคะสำหรับชาละวันไซส์กระถาง6นิ้วกัดหน้าเต็มที่เลยนะคะนี่เท้ามหาพลนะคะยิ่งโตยิ่งสวยนะคะเขาจะเป็นไม้ป้ายด้วยนะคะตระกูลเดียวกับเท้าหิรันพนาศูนย์แล้วก็เท้าจันทชนนะคะ สวยมาก นี่หรือจะเป็นใบเข้มๆทึบๆแบบนี้นะคะก็จะเป็นใบหอกนะคะขออยู่ที่ราคา250 บาทใครรับต้นนี้ก็บอกว่าเป็นใบหอกพื้นออกดำเปิดก็ได้นะคะหนูให้เป็นรหัสดีกว่าขอเป็นรหัสเอาเป็นวอแหวนนะคะ นี่อันนี้เป็นใบไผ่ใบยาวนะคะ สีสวยมากเนี่ยค่ะ เดี๋ยวจับให้อยู่นิ่งๆก่อนนะคะ นี่ ก็จะฟอร์มใหญ่แล้วนะคะ อันนี้คือเต็มฟอร์มเขาเลยนะคะ ใครสนใจนะคะ ต้นนี้ขออยู่ที่ราคา 250 บาทนะคะ เผื่อใครชอบลักษณะใบแบบนี้นะคะ จะเป็นโทนเขาเรียกใบหอกใบไผ่นะคะ ช่วงนี้ก็กำลังเป็นที่นิยมนะคะนี่ค่ะ อันนี้จะมีแอบติดด่างเส้นกลางใบด้วยค่ะ ม่วงมหาการนะคะ ม่วงมหาการจะอยู่ที่ราคา 90 บาทนะคะ จะเป็นฟอร์ม 4 นิ้วนะคะ ไม้ตัวนี้จะออกพื้นอมแบบว่าม่วงดำหน่อยนะคะ แล้วก็เม็ดชมพู อันนี้เป็นแพ็คคู่นะคะ เป็นมนเทียนทองกับสีมหาโพธิ์ใครสนใจนะคะ มนเทียนทองก็เริ่มกัดแล้ว สีมหาโพธิ์ก็เริ่มกัดแล้วค่ะ ขออยู่ที่ราคาเอาไป 100 บาทนะคะ คุ้มมากเลยนะคะกรมพระยาดำรงนะคะกรมพระยาดำรงจะเป็นไม้ใบเงานะคะ พื้นออกแดงป้ายเขียวนะคะ ตัวนี้ให้ไปอยู่ที่ต้นละ 80 บาทนะคะ ตัวนี้ อันนี้หนุมานหักดานนะคะ จะกัดออกขาวแบบนี้ตอนเด็กจะเป็นพื้นเขียวนะคะนี่ค่ะ อันนี้ต้นแม่พันธุ์ตอนโตนะคะ พามาชมตอนกัดนะคะ เพราะว่าตอนเด็กเขียวบางทียังมองไม่ออกนะคะ ใครสนใจก็จะมีแบ่งไซส์4 นิ้วอยู่ที่ 80 บาทนะคะ อันนี้จะเป็นฮกหลงขาวนะคะฮกหลงกัดขาวค่ะตัวนี้ ใครสนใจนะคะอันนี้จะอยู่ที่ต้นละ 100 บาท จะเริ่มกัดมาบ้างแล้วนะคะ ทุ่งบางพีนะคะ ที่หนูลงคลิปไปเมื่อเช้า ก็ยังมีจำนวนอยู่นะคะ สีสวยมากนะคะ มีพี่ๆหลายท่านถามกันมา ก็มาถ่ายให้ชมอีกรอบนึงนะคะ อยู่ที่ต้นละ 50 บาทเท่านั้นนะคะ ทุ่งบางพีนี่ค่ะ อันนี้เป็นไม้เก่านะคะ โทนสีจะออกไปทางแดงน้ำตาล อันนี้เป็นใบหอกโทนเข้มนะคะ โทนไปทางดำๆเลยนะคะดำน้ำตาลแบบนี้ ขออยู่ที่ราคา 60 บาทนะคะต้นนี้ใบหอกค่ะ นี่พุ่มนี้ก็สวยค่ะ จะเป็นนางมนโทออกสีชมพูนะคะ กับมนเทียนทองนะคะ ใครสนใจนะคะ คู่นี้ขอ 120 บาทนะคะ นางมนโทกับมนเทียนทองในกระถางเดียวกันเลยนะคะ มนเทียนทองก็เริ่มมีลายขึ้นนะคะพาลีลังทวีปนะคะ อันนี้จะเป็นไม้4 นิ้วนะคะ ในกระถางกัดสีเรียบร้อย ขออยู่ที่ราคาไซส์นี้เอาไป 90 บาทนะคะ พาลีลังทวีปนี่ค่ะกัดสีสวยเลยนะคะ อันนี้ภูพิงนะคะ เจอมาหนึ่งต้นเป็นภูพิงแบบป้ายนะคะ ป้ายเขียว ขออยู่ที่ราคาต้นละ 60 บาทนะคะ วันนี้มีแบ่งต้นเดียวนะคะ ภูพิงนี่ค่ะ เจอหลงเหลือหมอบเขาอยู่นะคะ สีสวยมาเลย นี่เจอย่อมกว่าหน่อยไหมต้นอันนี้ขอ 50 บาทนะคะต้นนี้นี่ค่ะ ภูพิงนะคะ อันนี้ดาวเหนือนะคะ ดาวเหนือเม็ดจะถี่ๆค่ะ ขออยู่ต้นละ 80 บาทนะคะ ดาวเหนือ เลิศมงคลนะคะอันนี้จะอยู่ที่ต้นละ 80 บาทนะคะไซส์นี้เลิศมงคลค่ะ ไม้โทนแดงฟอร์มพุ่มนะคะ อันนี้จะเป็นเรืองพระนารายณ์นะคะ ไซส์ 4 นิ้วนี่ค่ะ ไซส์นี้จะอยู่ที่ราคา 100 บาทนะคะ เรืองพระนารายณ์ตอนเด็กจะเป็นพื้นเขียวกัดเม็ดชมพูนะคะ โตกัดพื้นชมพูสวยมากนะคะ ตัวนี้ อันนี้เป็นขวัญสิริแผงนะคะ ในชมพูขอบเขียว ตัวแผงอันนี้อยู่ที่ราคาต้นละ 35 บาทนะคะ ขวัญสิริแผงเป็นใบไผ่นะคะ ไม้เก่าค่ะตัวนี้ชื่อว่ารัตนพลนะคะ รัตนพลให้ไปอยู่ที่ต้นละ 50 บาทนะคะ รัตนพลค่ะ อันนี้เป็นพระโมคคัลลานะนะคะ พระโมคคัลลานะก็จะกัดลายแดงๆแบบนี้นะคะ ตอนเด็กๆใครสนใจนะคะ โตขึ้นกัดแดงมากกว่านี้นะคะ พื้นก็จะกัดเพิ่มขึ้นนะคะ อยู่ที่ต้นละ 40 บาท อันนี้เป็นไซส์เล็กนะคะ จะอยู่ที่ 4 นิ้วนะคะ กระถาง 4 นิ้วนี่อันนี้นิลเสนนะคะ นิลเสนจะอยู่ที่ต้นละ 35 บาทนะคะ ใครสนใจยังสามารถสั่งได้นะคะ นิลเสนจะเป็นไม้เก่านะคะตอนเด็กจะเป็นพื้นขาวแบบนี้นะคะหนุมานหาวไซส์นี้นะคะเผื่อใครสนใจไซส์ 4 นิ้วไซส์เล็กนะคะ อยู่ที่ 100 บาทนะคะ ตัวนี้ สีมหาโพธิ์นะคะ สีมหาโพธิ์ไม้ตัวนี้จะเป็นในตับพุทธประวัตินะคะ จะกัดชมพูนะคะ อันนี้ขออยู่ที่ราคา 50 บาทนะคะ สีมหาโพธิ์ไก่เจ้าเล่ห์นะคะ หน้ากัดลายมาแล้วค่ะ ไซส์นี้จะอยู่ที่ 35 บาทนะคะ ไก่เจ้าเล่ห์ค่ะ อันนี้จะเป็นเจ้าเงาะนะคะ เจ้าเงาะตอนนี้ยังมีแบ่งอยู่นะคะ อยู่ที่ราคาต้นละ 80 บาท มีหูทุกใบนะคะ ตัวนี้เป็นไซส์ 4 นิ้ว แต่ว่าเจ้าเงาะนะคะ ด้วยความที่เขาเป็นไม้ที่หูเยอะแบบนี้นะคะ เขาจะต้นไม่สูงเป็นฟอร์มพุ่มนะคะ ต้นไม่โตค่ะ เวลาโตก็ต้นไม่ใหญ่นะคะ แต่จะเน้นเป็นใบพุ่มๆแทนนะคะ ตัวนี้นี่อันนี้จะเป็นไม้ด่างนะคะ ชื่อรัตนรุ่งเรืองนะคะ ก็จะเริ่มโตกันมาแล้วนี่ค่ะ อันนี้ตีเพชรนะคะ ตีเพชรไซส์นี้จะอยู่ที่ราคา 100 บาทนะคะ ช่อสวยมากเป็นไม้กาบที่มีเอกลักษณ์นะคะ อันนี้จะเป็นองค์หญิงอนัญญาพนาวันนะคะ ไม้ป้ายนะคะ กับเทพธิดานะคะ อันนี้จะเป็นไม้กัดสีค่ะ เขาจะกัดชมพูนะคะ เป็นต้นคู่อยู่ในกระถางเดียวกันเลยนะคะ ขออยู่ที่ราคาเอาไป 150 บาทนะคะ องค์หญิงอนัญญาพนาวันกับเทพธิดาค่ะนะคะมานางพิมพ์นะคะเขาก็จะเริ่มกัดมาเรื่อยๆแล้วนะคะ อยู่ที่ต้นละ 60 บาทนะคะ เป็นไม้กัดชมพูทั้งใบนะคะ มานางพิมพ์ อันนี้เสน่ห์ดารานะคะ ใครสนใจ 4 นิ้วนะคะ จะอยู่ที่ 80 บาทนะคะ ก็ยังสั่งได้นะคะ หรือว่า จะเอาไซส์ใหญ่ก็มีแบ่งนะคะเสน่ห์ดารา ต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็นนกวายุพักนะคะ เป็นฟอร์มกออยู่กับเป็นลูกไม้ไก่นะคะ ตัวเนี้ยนี่ค่ะ กัดแดงๆแบบนี้นะคะ ใครสนใจนะคะกอนี้โหแน่นๆเลยนะคะ ขออยู่ที่ 300 บาทนะคะ ไม้กอนะคะนี่ ใช้เวลานะคะกว่าจะเป็นกอแบบนี้ อันนี้เอามาแบ่งให้ใครสนใจที่แบบอยากเลี้ยงตอนโตเลยนะคะ วันนี้ก็สามารถสั่งซื้อได้นะคะ อันนี้เป็น2สายพันธุ์ด้วยนะคะ มีออกโทนส้มๆกับโทนชมพูค่ะ นี่อันนี้สวยมากนะคะ สยามนนทเขตทั้งหมดเลยนะคะ ใบยาวๆนะคะ จะมาจากสีเขียวนะคะ ตัวนี้ นางกิมิทาเทวีนะคะ นางกิมิทาเทวี ตับนางสงทานนะคะ ไม้เก่าใบยาวตัวนี้ชอบนอกตู้นะคะ ใครสนใจมีแบ่งต้น4นิ้วนะคะ60 บาทเท่านั้นต้นใหญ่แล้วนะคะ เล็กแต่กระถางค่ะ อันนี้นะคะ4นิ้วมีแบ่งค่ะ ท้าวหิรันพนาศูนย์นะคะ ไม้ป้ายสวยๆนะคะ ไม้เก่าค่ะตัวนี้ ใครสนใจนะคะ อยู่ที่ต้นละ100 บาทนะคะ ท้าวหิรันพนาศูนย์
อันนี้จะเป็นเศรษฐีสุพรรณนะคะ ไซส์ที่4นิ้วนะคะ มาอัปเดตให้ ตอนนี้มีแบ่งแล้วนะคะ เศรษฐีสุพรรณเป็นไม้ฟอร์มเตี้ยค่ะ อันนี้ก็เปิดหน้าชมพูมาสวยเลยนะคะ ขออยู่ที่ราคาต้นละ 80 บาทนะคะสำหรับเศรษฐีสุพรรณฟอร์มนี้รากเรนดีหมดแล้วนะคะ ใครสนใจก็สามารถสั่งได้นะคะ ฟอร์มนี้ 80 บาทค่ะ
วังทองนะคะ วังทองให้ไปอยู่ที่ต้นละ100 บาท วังทองเป็นไม้กระดูกนะคะ เส้นใบจะเข้มแล้วก็พื้นใบจะตัดกับเส้นใบได้ดีนะคะ ตัวนี้สีจะออกโทนประมาณแดงเข้มๆค่ะเนี่ยค่ะมนเทียนทองนะคะ ยิ่งโตยิ่งสวยค่ะ ใบเขาจะเป็นยาวๆด้วยนะคะ สีออกกัดแดงๆแบบนี้ค่ะ เวลาเต็มฟอร์ม ใครสนใจตอนนี้ยังสั่ง4นิ้วได้นะคะ อยู่ที่90 บาท เริ่มกัดสีกัดลายมาแล้วค่ะ ข้างๆกันก็จะเป็นหมอนะคะ หมอยอดเดชหนูเห็นลูกแวบๆเดี๋ยวหนูพาไปชมนะคะ ใบสวยมาก อันนี้เป็นแพ็คคู่นะคะ เป็นมนเทียนทองกับสีมหาโพธิ์ใครสนใจนะคะ มนเทียนทองก็เริ่มกัดแล้ว สีมหาโพธิ์ก็เริ่มกัดแล้วค่ะ ขออยู่ที่ราคาเอาไป100 บาทนะคะ คุ้มมากเลยนะคะ อันนี้จะเป็นพระนางสุจิตตานะคะ ใบเริ่มกัดสีมาเรื่อยๆแล้ว อันนี้นะคะไซส์4นิ้วขออยู่ที่120 บาทนะคะ พระนางสุจิตตาค่ะนี่ค่ะอันนี้ทองประกายแสดนะคะ ให้ไปต้นละ100 บาทนะคะ ทองประกายแสดที่จะกัดส้มๆนะคะ ตัวนี้ก็จะเริ่มกัดมาบ้างแล้วค่ะ อันนี้ลูกไม้ผสมมิตรไมตรีนะคะ กัดตามแม่เขามาเลยนะคะ ให้ไปต้นละ70 บาทนะคะ ตัวนี้สวยมาก อันนี้แดงเงามาเลยนะคะ ค่อนข้างถ่ายรูปยากนิดนึงมันจะเงานะคะ อันนี้คือสุวรรณภูมินะคะ สุวรรณภูมิจะอยู่ที่ราคาต้นละ50 บาท สุวรรณภูมิเป็นไม้เก่านะคะ พื้นใบจะแดงเงาเลยนี่นารีบูรพานะคะ ใครสนใจก็จะมีแบ่งอยู่ที่ราคาต้นละ 80 บาทนะคะ เป็นไม้ป้ายชมพูนี่ค่ะ นี่ค่ะ ม่านนางพิมพ์นะคะ ก็จะมีต้น4 นิ้วแบ่งอยู่ที่ 60 บาทนะคะสำหรับม่านนางพิมพ์นะคะ สวยมากเขาจะเป็นไม้กัดสีนะคะ กัดชมพูนะคะ ไซส์ที่หนูส่งก็จะเริ่มกัดมาบ้างนิดหน่อยแล้วนะคะ เพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยเขาเริ่มจากใบเขียวเลยนะคะ